A95
ฮูดไหมพรม
มารอดูซิ
ใครรอฮูดตัวนี้เป็นผ้าไหมพรมลูกค้าไม่เคยมีมาเลยนะ
ฮูดไหมพรม
เพราะว่า มันมีน้อยของหายากส่วนใหญ่มันก็จะรวมมากับพวกไหมพรมทั่วไป
ค่ะ
แต่อันนี้คือคัดแบบฮูดล้วน
ใช่นะคะนี่
35 กิโล
มีแค่2ถุงอีกแล้วนะคะ
เดี๋ยวก่อนมัน
มี 2ถุงอีกแล้วลูกค้าขา
ใกล้ไป
งาน ใช่ไหมเบียดเบียด โอเค นี่ฮูดไหมพรมลูกค้าขาตัวนี้เป็นงานผ้าไหมพรมแบบนุ่มด้วยนะลูกค้าไหมพรมนุ่มนะเดี๋ยวดูก่อนน่าจะไม่มีคันที่ดูแล้วอ่ะลูกค้า
อุ้ยไม่มีผ้าคันแน่นอนแบบนี้
ใช่ ไม่มีผ้าคันนะอุ้ยน่ารักจังดูสิเป็นงานแบบว่านูนๆน่ารักน่ารักแบบนี้เลยลูกค้าขาใครที่อยากได้งานไหมพรมนะคะลูกค้าขาทรงฮูดแฟชั่นน่ารักน่ารักแบบนี้งานสะอาดไซส์ดีแบบนี้นะลูกค้านะมีแค่2ถุงใช่ปะมีแค่2ถุงราคา
คัดพิเศษนะลูกค้าอุ้ยสวยมาก เป็นไหมพรมฮูด
3,500 บาทลูกค้าขา
บอสเอานี่ต่อ
มีแค่2 ถุงราคา 3,500 บาทเท่านั้นแม่งานสภาพดีไม่มีไหมพรมคันนะแม่ดูได้เลยเห็นไหมมีทั้งแบบว่างานสวมหัวผ่าหน้าคะปนกันไปนะคะลูกค้าขาสวมหัวผ่าหน้าคะปนกันไปแล้วก็บางตัวนะมันจะมีทั้งแบบว่าไหมพรมหนาไหมพรมบางคะปนกันไปในกระสอบนะลูกค้านะคะปนไปในถุงให้เลยนะแม่นะเนี่ยงานสวยงานน่ารักมากแม่ดูได้งานสะอาด
A17 อยู่ตรงนี้
สุดๆอะเอาจริงนะคะแทบจะไม่ค่อยเจอเรื่องของตำหนิที่จะเจอก็อาจจะมีพวกขุยแต่งานเนี้ยอาจจะไม่ค่อยเจอ เนี่ยโอ้โห ไซส์โคตรดีเลยลูกค้าขานะไซส์ดีมากนะพอไหมแม่ใครอยากได้ไหมเดี๋ยวหนูให้รหัส CF รหัส CF มาเลย
V68 ค่ะ
V68 ลูกค้าขา V68 ราคา 3,500 บาท 35 กิโล V68 นะคะลูกค้าสวยๆเลย ชาจะตี
มีแค่2ถุงเนาะ
ใช่2ถุงค่ะ
มีแค่2ถุงนะ
3,500 บาทลูกค้าขา F ยังไงคะเพิ่งเข้ามาดูลูกค้าถ้าเป็นลูกค้าใหม่แนะนำให้ส่งติ๊กเกอร์เข้าทางแชทก่อนนะส่งติ๊กเกอร์เสร็จแล้วลูกค้ากลับมาพิมพ์รหัส CF ที่ต้องการได้เลยอย่างลูกนี้นะคะรหัส CF จะเป็น V68 ลูกค้าพิมพ์ V68 เข้ามาจะได้รหัสนี้ไปเลยลูกค้าระบบจะดูดนะถ้าไม่ดูดแปลว่า F ไม่ทันนะจ๊ะลูกค้าจ๋า ลูกค้าใหม่ทักแชทให้หนูก่อนนะลูกค้าใหม่ เบสบอลไม่มีนะแม่ถุงเขียวไม่มีเบสบอลนะถ้าเป็นงานยกก้อนตอนนี้ก็หมดแล้วใช่ยกก้อนหมดแล้วลูกค้าค่ะ V68 เข้ามาได้เลย 3,500 บาทเป็นงานฮูดไหมพรมลูกค้ามีทั้งหนาทั้งบางค้าปนไปเลย
ประมาณกี่ตัวคะ
จำนวนตีให้นะ 35
ไม่เกิน 50ไม่เกิน50ตัว
ไม่เกินใช่ประมาณนั้น ไม่เกิน50ตัวลูกค้าขาไม่เกิน
นี่ไปห้อย
50นะคะงานไปห้อยก็มีมานะสวยๆแบบนี้เลยลูกค้าคือมันคะหนาคะบางเนาะขึ้นอยู่กับว่าถุงนั้นจะได้หนาได้มาบางมากน้อยกว่ากันด้วยลูกค้าขานี่ตัวนี้น่ารักมากสีหวานๆแบบ feel คล้ายๆมัดย้อมอยู่นะน่ารักลูกค้าลูกนี้นะยังว่างลูก059เหรอ059ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดลูกค้าขา ไม่ได้เปิดนะคะ
แต่จะมีเป็นงานถุงเดี๋ยวจะเปิดให้
ใช่จะมีเป็นงานถุงนะลูกค้าเดี๋ยวรอดู V68 นะกระสอบนี้ลูกค้ารหัสนี้นะ V68 ยืดสีหนูมีเปิดไปแล้วด้วย
ยืดสีจะเหลืองานเป็นตัว
ใช่
เป็นแบบ oversize
มีเปิดไปแล้วเป็น oversize เดี๋ยวรอดูอันใหม่อีก นะคะลูกค้าขาเดี๋ยวรอดู
ตัวนี้นะลูกค้าเป็นงาน hood ล้วนนะเป็นผ้าไหมพรมใครจะเอานะลูกค้ารหัส CF V68 นะคะมีแค่2ถุงนะ
ใช่ V68 มาได้
ถุงละเท่าไหร่นะ
ถุงละ35อ๋อ
3,500 35 กิโลนะคะ
ค่ะ
งานประมาณที่โชว์เลยเป็นคัดหัวล้วนนะลูกค้า
เนี่ยได้แบบนี้
มีป้ายห้อยงานใหม่แล้วก็ไม่ต้องห่วงเรื่องขุยนะ
ใช่งานแบบว่างานผ้าใหม่ผ้าสะอาดเลยนะคะเดี๋ยวเอานี้มอนเอานี้ไปก่อน ลูกค้ามันเป็นงานที่แบบว่า
มอสเอานี่มา
ขายได้ทั้งชายทั้งหญิงนะเอาจริงไซส์ใหญ่เยอะลูกค้าคัดขายผู้ชายได้เลยนะ V68 มาได้เลยอุ้ยนี่ตัวนี้เป็นงานแบบตัวหนาตัวหนัก นี่สวยๆเท่ๆเลยน้ำหนักเยอะอยู่นะตัวเนี้ยอุ้ยสวยอะลูกค้างานแบบเส้นใหญ่นะคะ V68 3,500 บาทนะลูกค้า
A17 ก่อนเอาคาโก้ต่อก่อนนะ
ลูกค้ารอคาโก้ใช่ไหม
คาโก้สวยมาก
ลูกนี้นะ ลูกนี้นะลูกค้าใครอยากได้นะ V68 นะราคา 3,500 ลูกค้าตามมา CF ย้อนหลังได้นะคะตามมาย้อนหลังได้เดี๋ยวขออนุญาตไปงานต่อไปเลยเป็นงานคาโก้
คาโก้